สวัสดีค่ะอลิสลา Condothai นะคะ วันนี้พามาชมบ้านนะคะ ที่ซอยลาดพร้าวร้อยสิบค่ะ เป็นบ้านสามชั้นนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ บ้านชั้นล่างจะเป็นส่วนของโล่งๆนะคะ ด้านในก็จะมีชุดครัวนะคะ อยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ ชุดครัวจะอยู่ด้านในนี้หมดเลยนะคะ ค่ะ มีซิงค์ให้มี ตัวเก็บกักน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ เป็นห้องน้ำย่อยนะคะสำหรับไว้ใช้ข้างล่าง มีแอร์ตรงนี้หนึ่งตัวนะคะสำหรับชั้นนี้นะคะ ชั้นสองก็ขึ้นบันไดมานะคะ ก็จะเจอ
ชั้นสองห้องใหญ่นะลูก
มีห้องขนาดใหญ่นะคะ อยู่บนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องว่างๆเหมือนกันนะคะ มี ตู้เสื้อผ้าให้นะคะ มีตัวคล้ายๆโต๊ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ห้องน้ำนะคะ shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ชั้นสามค่ะ ก็จะเป็น ชั้นบนนะคะ ก็จะมีห้องใหญ่ห้องนึง เนี่ยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเล็กนะคะ มี ตู้เสื้อผ้านะคะ ห้องน้ำนะคะ มี shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ห้องใหญ่ห้องหนึ่งตัว ห้องชั้นสามนี้จะมีเตียงด้วยนะคะ มีแอร์ มี ตู้เสื้อผ้าสองด้านนะคะ มีม่านให้นะคะ ค่ะเรทราคาปล่อยเช่านะคะ อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเดือนนะคะ สนใจเข้ามาชมห้องเว็บไซต์ Condothai นะคะ ไลน์แอดคอนโดไทยได้ค่ะ แล้วพบกันรอบหน้าสวัสดีค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชมและแจ้งมาที่ ไลน์ แอท Propso สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมาย วันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท Propso Facebook แอท Propso